มารีวิวการหยอดน้ำกรดนะครับ มันเป็นเรื่องนี่
ต้นมันอ้อดีเลยดูนะ
โอ้ กระโปะลิตรครึ่งก็เป็นลิตรแล้วมั้งเนี่ยเป็นกิโลแล้วกรีดครั้งเดียว ดูสภาพโดยรวมนะครับ วันนี้มาไม่ทัน ตื่นไม่ทัน แอดมินตื่นไม่ทัน ดูกรีดยางก็มาดูหยอดน้ำกรดแล้วกันนะครับ ดูหยอดน้ำกรดก็สวยงามนะดูขาวโพลนเลยนะครับขาวโพลนไปทั่วสวนเลยนะ อย่าลืมนะครับยิ่งต้องออกยิ่งยางเรายิ่งออกดีๆเราต้องบำรุงนะฮะการบำรุงก็ หน้านี้ก็บำรุงด้วยการฉีดพ่นน้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะ ส่วนนี้ก็ฉีดไปกี่ครั้งนะช่างแอน
สอง
2 ครั้ง นะฮะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรฉีดแค่เนี่ยแผลกรีดฉีดไปแล้วแผลเขาจะมีออร่าหน้าแดงนะฮะดูเนี่ย ยิ่งถ้ากรีดสวยๆอย่างนี้ด้วยนะโอ้ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดู สูงเลยเป็นคอนโดเลยนะ ช่างแอนนี่ขับรถแมคโครให้ผมด้วยนะครับ หน้าขับแมคโครก็ไปขับแมคโครหน้ากรีดยางก็กรีดยางถ้าหลายอาชีพหลายอาชีพ ดูขาวโพลนเลยนะครับ ดูนะฮะ ซูมไปทุกต้นเลยนะเกือบทุกต้นดีกว่ามันจะมีต้นเล็ก มันก็ไม่เท่าไหร่ก็มีปะปายนะฮะก็มีเป็นบางต้นนั่นแหละแต่ก็น้อยที่ออกน้อยนะส่วนน้อย น้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะค่าส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางลิตรละ399 บาทนะครับไปดู ฝั่งที่ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะ ฝั่งนี้ไม่หยอดเอาไปจุ่มดูดินะ ดูดิ โอ้ ต้นนี้ก็เยอะนะ ดูดิ ต้นเล็กเขาก็สมเล็กนะครับเนี่ยเกือบครึ่งเลยนะ ดูดิดูเทียบกับแขนผมนะ ดูดิ ใหญ่กว่าแขนผมนิดนึงนะต้นเนี้ยก็ยังมี น้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะ นี่นะฮะ ดูผิวเขาจะมีออร่าเลยนะฉีดเข้าไปก็จะสร้างเนื้อได้ไวนะฮะ เนี่ยยิ่งยาง251เนี่ยเปลือกบางๆยิ่งเอาต้องเอาไปฉีดพ่นนะฮะ แบบ เห็นผลได้ เร็วกว่า600อ่ะบอกตรงๆเลย251เห็นผลได้เร็วกว่ายาง600นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการที่เรา จะเพิ่มผลผลิตยางพารามันมี2ปัจจัยนะฮะให้ปุ๋ยเนี่ย เหมือนคนนะฮะ มันต้องกินข้าว กินปลาการกินทางปากกินข้าวกินปลาเนี่ย เหมือนกับต้นไม้ก็คือ ต้องใส่ปุ๋ยทางดิน มีจะว่าเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ย ชีวภาพหรือขี้วัวขี้ไก่ก็ได้นะฮะผมถือว่าเป็นปุ๋ยทางดินได้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นวิตามินนะฮะ วิตามินของคน ก็คือพวก นมเปรี้ยวหรือวิตามินที่เราซื้อกินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ ต้นไม้ก็เปรียบถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ก็คือ น้ำหมักของผมนะฮะ น้ำหมักชีวภาพสูตร2นี่เปรียบเหมือน วิตามินนะฮะ เปรียบเหมือนวิตามินสำหรับคนนะฮะมันขาดไม่ได้แก่ตัวไป นะฮะแก่ตัวไปขาดไม่ได้มันก็จะเป็นโรคเป็นภัย ต้นยางก็จะติดเชื้อราง่ายหน้าตายอะไรเงี้ยโอ้โหต้นนี้ให้ดูต้นนี้ ต้นนี้มันจะอะไรทางการอะไรขนาดนั้นดูดิ โอ้โห เดี๋ยวจะเทียบกับแขนผมนะ โอ้โห ดูนะฮะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น แต่ฉีดน้ำหมักสูตร2ไป2ครั้งนะส่วนนี้ โอ้ดูต้นมีออร่า มันจะง่ายนะฮะถ้าสวนที่เขามีบำรุงดีอยู่แล้ว เขามีการจัดการดีอยู่แล้วมันจะง่ายในการจัดการนะฮะ กลางคืนมาเร็ว มัน ผลผลิตก็ได้เยอะนะฮะ การจัดการเนี่ย ดู ผลผลิตจะได้เยอะเพราะว่าเราบำรุงดีอยู่แล้ว มันก็ ตอบสนองกับน้ำหมักสูตร2ได้ไวมากนะฮะ ลักษณะว่าต้นสวนเนี้ยมันคือเป็นการบำรุงนะฮะไม่ใช่การฟื้นฟู การบำรุงจากที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะ นี่นะ ดู มีออร่านะครับ ดูให้ดูโอ้โหขาวโพลนนะฮะน่าจะอีกวันสองวันก็ไปขายแล้วมั้ง ขี้เกียจย้ายถ้วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ